มาแล้วมาแล้วปัด จะใกล้สะพานแล้วครับจะใกล้สะพานแล้ว มานี่แล้วไม่สางไหลมาแล้ว
โอ้ระวังไม่นะบน
ไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วบ้านขวานี่พอดีเลยครับ ไปแม่ ไปแม่ตั้งรถตั้งรถตั้งรถไปแม่ไปแม่ไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วครับเดี๋ยวนี้ตั้งเขารถแล้วครับตั้งเขารถแล้วครับปัดตันหนีครับปัดตันหนีครับ ไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายไฟอันตราย
ไฟนะ
ไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วครับ
ไม่ได้พอ
ไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้วครับนี่แหละครับของจริงครับสดๆร้อนๆนะครับนี่แหละครับ ออกปุ้นแล้วครับ อ่ะ